หลังจากนี้ไปให้จับตาว่าด้วยเรื่องของเกมต่อรองจากกรณีของฟอกเงินที่ DSI รับการเลือกสวครับคดีนี้ใหญ่
และแน่นอนครับ โอ้เส้นทางการฟอกเงินไม่ได้จบภายในระยะเวลาอันสั้น ก็บอกว่าเกมนี้ต้องลากกันเป็น 3-4 ปี
3-4 ปี
ทำไม 4 ปีทำไม 4 ปี
4 ปีก็ครบพอดีทบพอดีไง
เท <laughs> อมสวพอดีเหรอสวนี่มันกี่เดือนเนี่ยเลือกตั้งตอนมิถุนาปีที่แล้วก็8 เดือน8 เดือนได้ยัง
8 เดือน 9 เดือนแล้ว
ก็จะปีอย่างเงี้ยไหมแล้วก็อีก4 ปีเนี่ยขั้นตอนการตรวจไป
พอดี
ศาลอาญานี่อีกนาน
ใช่แต่คดีฟอกเงิน
ล็อก
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบรรดาสวครับ
ครับ
หนาวกันทั้งบางเลยล่ะพี่วี
ใช่ไหม เป็นความผิดตามบัญชีแนบท้ายพรบการสอบสวนคดีพิเศษ2547มาตรา21วรรค 1เป็นอำนาจอธิบดี DSI หรือกรรมการเสียงกึ่งหนึ่งของกรรมการที่มีก็คือว่าที่มาประชุม
ใช่
วันนี้ถือว่ามาประชุม18เนี่ยขอเสียงแค่กึ่งหนึ่งสุดท้ายวันนี้ได้11เสียงก็เกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งครับอยู่ในอำนาจของอธิบดีได้เลย
แต่ว่าเขาต้องการเสียงแค่กึ่งหนึ่ง
ใช่
ต้องการเสียงแค่9เสียง
แต่เหมือนที่ท่านทวีสอดส่องอธิบายเนื่องจากมีข้อคำถามบางประการเกี่ยวกับอันควรเชื่อได้ว่าเส้นเงินที่ใช้ในการฟอกเงินมันมีมูลค่าตามกฎหมายหรือไม่
ครับ
จึงมีมติโดยอาศัยเสียงของกรรมการเกินกึ่งหนึ่งครับ
เห็นก็บอกว่าระดับอนุกรรมการหรือว่าคณะสอบสวนของDSIเนี่ย ไปเจอเนี่ยประมาณ400 ล้าน
ผมก็ได้ยินว่าเกิน
400 ล้านและใน138คนนะ อันนี้บอกความลับป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาสะดุ้งว่าใน138คนเนี่ย เจอเส้นทางเงินแล้วนะ138คนคือที่เป็นสวอยู่ปัจจุบันนะ ใน138คนนะที่เป็นสวเนี่ยเจอเส้นทางเงินแล้วเนี่ย3 คน
3 คน
3 คน
ผมว่าที่อยู่ในโพยที่ผมเห็นน่ะประมาณสัก12
เจอตอนนี้
ถึง 15 คนครับ
แต่เอาที่แบบประจักษ์แล้วตอนนี้
ที่ประจักษ์แล้วอ่ะ3 คน
แต่ว่าเขาบอกอยู่ในกลุ่มประมาณ 10 ถึง 12 คนเนี่ยแต่3 คนเจอแล้ว
เอาละแล้วถ้าเข้าข่ายฟอกเงินมันจะเป็นยังไงทำไมถึงมัดแข้งมัดขา
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจำคุกตั้งแต่1 ถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับ นิติบุคคลล่ะ
และเงินต้องคืนผู้เสียหายหรือส่งเข้ารัฐ นิติบุคคลปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 1 ล้าน
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
และทางแพ่งเนี่ยปปงสามารถอายัดทรัพย์ได้
แต่มันเข้าข่ายอาญาด้วยนะพี่น้องเอ๋ย
อาญาก็คือขาดคุณสมบัติฮะ
ทีนี้ฟอกเงินตอนนี้เมื่อคดีเข้าไปสู่เดินไปสู่ DSI จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดี เรียกพยานสอบสวนโน่นนี่นั่น
หนึ่งชุด ใช่ครับ
พอเจอหลักฐานอันประจักษ์และเห็นว่าคนเหล่านี้กระทำความผิดจริงต้องร้องต่อศาลนะพี่วี
ใช่ไหม
ร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลออกหมายจับ ร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ย
ครับ
สั่งอายัดเงินในบัญชี
ที่บอกว่าเกมต่อรองล็อกขานะ ต่อรองเรื่องอำนาจต่างๆเนี่ยนะล็อกขาต่อรองเนี่ย อะไรบ้างที่ยังไม่จบ
นี่เขาบอกว่าเกม ที่ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่า
ครับ
เนวินอนุทินบุกบ้านจันทร์ส่องหล้าที่มีทักษิณและนายกแพทองธาร
ครับ
เขาก็พูดโจทย์เรื่องราวเหล่านี้ที่บอกว่ามีการเล่นเกมกันเลย
โจทย์เดียวกันเหรอ ที่ยังไม่จบนะ
หนึ่งเรื่องสว
ครับ
อำนาจของสวและการแต่งตั้งกรรมการอิสระและ สนับสนุนหรือว่า ท้วงติงกฎหมาย
ที่ออกมาเป็นสูตรคนละครึ่งเนี่ยไม่รู้ผลมาจากอะไรนะ ไม่รู้
ต่อมาเรื่องกฎหมาย Entertainment Complex และพนันออนไลน์ครับเพราะสวตั้งธงเลย เข้าเมื่อไหร่นะขวางกันเมื่อนั้นแหละ
ใช่ไหม
รอบนี้ก็จะเป็นเกมอำนาจต่อรองล็อกขาล็อกแข้งไว้
แก้รัฐธรรมนูญและประชามติ
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ก่อนถึงจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยด่านแรกก่อนร่างกฎหมายไอ้พรบประชามตินี่
ประชามติก่อน
ว่าจะกี่ชั้น2ชั้นชั้นครึ่งเนี่ยยังไม่จบเลย
นี่เรื่องนี้เรื่องหนึ่ง
นะครับ ครับ
เรื่องศึกซักฟอก หลอกส้มมาคานอำนาจส้มตอนนี้เขาบอกส้มยืนอยู่เฉยๆส้มสวนน่ะ <laughs> กลับกลายเป็นมันอยู่หนึ่ง
เฮ้ย ถูกหลอกเหรอก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ของส้มก็ได้นะ
ไม่รู้แต่อีกฝ่ายบอกว่าเข้ามาอยู่ในกลเกมของแดงและน้ำเงินครับ
ถูกหลอกเหรอ ใช่ไหม
เขากระโดงกับอานพาย
เหมือนกับเป็นคู่ขนานกัน
ใช่บ้านเพื่อคนไทยต่างด้าวถือครองอสังหาริมทรัพย์
ซึ่งนี่เกี่ยวข้องกับทรัพย์อิงสิทธิ์ ที่วันก่อนที่วันที่2 มีนาที่ สี่ผู้เฒ่าไม่ใช่สี่อำนาจนะ ที่ก็เจอกันก็คุยถึงทรัพย์อิงสิทธิ์ด้วยนะ
ก็คุยกันเรื่องนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าเรื่องราวของฟอกเงิน มันจะโดนเข้าไปสู่โหมดของการล็อกแข้งล็อกขากันเรื่องราวเหล่านี้ครับ
ใช่ไหม
มัดมือมัดเท้าภูมิใจไทยมัดเอาเป็นบ่วงรัดคอสว138คนไว้
ครับ
ใครขยับซ่าเมื่อไหร่ คดีถึงตัว
เอาไปนั้นเลยเหรอ
พี่วีจำไอ้เรื่องสมัยเดิมรัฐประหารได้ไหมนักการเมืองย้ายค่ายย้ายขั้วกันอุตลุดเพราะแต่ละคนถูกล็อกแข้งล็อกขาหมดแหละ
ตอนไหน <laughs>
<laughs> กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ย้ายพรรคไง ย้ายพรรคที่มาอยู่พลังประชารัฐ
นี่
การก่อกำเนิดของพลังประชารัฐนะ
มันก็เกิดจากอย่างนี้แหละครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถามว่าเรื่องฟอกเงินกับเกมต่อรองจะรุนแรงหรือไม่คอยติดตามกันด้วยใจระทึกเถอะ
และแน่นอนพอผลออกแบบนี้ คดีเป็นคนละครึ่ง ฟอกเงินเนี่ยDSI รับทำเป็นคดีพิเศษ มีมุมมองจากนักวิชาการฮะอาจารย์ยุทธพร อิ
อิสระชัย
นสระชัยมีมุมมองว่าเกมนี้สุดท้ายแล้วทางการเมืองจะเป็นยังไงฮะ
ตรงนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูนะครับว่ากระบวนการในการสืบสวนสอบสวนในเรื่องของการกระทำความผิดในเรื่องฟอกเงินจะไปถึงแค่ไหนเพียงใดนะครับเราก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในเรื่องของการสืบพยานหลักฐานนั้นเนี่ยมีจำนวนมากนะครับในเรื่องของสวนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลายๆปัจจัยนะครับแม้ว่า ไม่มีพรรคไหนก็ตามที่เขาจะบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับสวก็ตามนะครับอย่างไรก็ดีเรื่องนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆปัจจัยเสรีภาพพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยก็ยังมีในเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องนะครับเช่นเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีนะครับเรื่องของนโยบายต่างๆจุดยืนทางการเมืองนะและณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีหมุดหมายที่ปักธงเดียวกันก็คือการมุ่งไปสู่การเลือกตั้งที่รออยู่ข้างหน้านะครับในปี 2570เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นก็ตามเนี่ยณวันนี้ผมเชื่อว่ายังไม่มีพรรคไหนนะที่พร้อมต่อการเลือกตั้ง
ไม่มีพรรคไหนพร้อมเลยเหรอ
ไม่ตอนนี้ยัง
ก็ยื้อไปเรื่อยๆนะ
ยื้อกันไปเรื่อยๆพี่วีว่าเกม คดีฟอกเงินของสว น้ำเงินได้หรือฝ่ายแดงได้
ก็ฝ่ายแดงก็ได้สิ ก็ balance นิดหนึ่งขึ้นมานิดหนึ่งเพราะถ้าเมื่อก่อนถ้าไม่มีคดีเรื่องฟอกเงินมาทำเนี่ยนะก็คือ138สสหรืออาจสวเนี่ยหรือรวมอาจจะดูแล้ว160กว่าด้วยซ้ำไปดูจากการโหวตหลายๆมติอะ
ใช่ ใช่
เหมือนกับ160คนเนี่ยแพ็คเป็นกลุ่มกันนะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช่
อำนาจต่อรองสายสีน้ำเงินสูงมาก
ใช่
สูงมากแต่พอล็อกแข้งล็อกขาแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายจะมีการย้ายค่ายไหม ใช่ไหม
แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากนี้ไปปรากฏการเปรี้ยวปรากฏการตุกติกมันจะลดน้อยถอยลงหรือไม่ติดตามกันด้วยความระทึกเพราะฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยักษ์มีฤทธิ์
ต่างคนต่างมีฤทธิ์นะ
มีฤทธิ์
โอ้และก็ที่สำคัญเส้นทางกำลังเดินไปสู่การซักฟอกใกล้ๆ24 มีนาก็จะเห็นปรากฏการณ์การต่อรองของเกมแห่งอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ